ขันหมากมาแล้ว
โอ้ย เขานั่งฟังล่ำดีกว่าเนาะ
มันโอ้จังไงก่อน
ขอบคุณพ่อเอเด้อที่จากเบิ้ลปทุมราชไม่เบิ่ง
ผู้สูนนี่อีเสียขาวแต่ว่า
ให้โซ่ถือแป้ง
แต่งตัวเป็นไฮโซแบบลูกครึ่งฝรั่งมาเบิ่งงานหมอลำเลย เบอร์แป้งของเขาก็แป้งสีขาวพร้อมมันตายละกูมันหน้าวอกเลย คือพวกสงกรานต์นี่มัน โอ้ คน ดีรู้ไหม ใครจะมา ขอบคุณหลายๆเด้อผู้สาว รักน้องอย่าดังชีวิต มาผิดเมิน เจ้าไปคบเศรษฐีคนมีตัง ลืมความหลังสองเฮา เคยเว้า กัน เขากับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบอก เราคางคกจะขึ้นวอก็ ถูกยัน จับหลีกทางให้เขาได้ สี่ตา
สุกกันสุกกัน
นี่เป็นวันวิวาห์ ที่เอ่ย ละมันละเอางี้จะไปไหม ละมันอยู่ใส่บ่ได้คือมีไฟมาแบบผีจะเลี้ยงมันติดไฟด่างไปใส่โอ้อาจารย์เด้อ
ทำนองทำนองอำนาจ ทำนองอำนาจเจริญนี่ล่าการฟ้อนลูกพระยายศักดาจากน้องว่าอยู่กับท้าวฟ้อนฮอนแอล นี่ล่าการฟ้อนพี่น้องครับ เออ
กลั้นน้ำตาไม่ฟังคือหากหลังเหมือนตายทั้งเป็น เข้าสู่วิวาห์มันเพลินไม่อะไรทั้งเช้าทั้งเย็น วันนี้ไม่มีไม่เห็นเธอเลือกเส้นแต่คนมีเงิน ที่เดินก้มน้ำตาหลังมาขวางทางน้องนางเจ้า มาให้พี่ได้เพียงน้ำตาไม่สักลาแม่การว่าเชิญเห็นพี่เป็นคนต่ำเงินไม่มีเงินน้องเดินจากไป ใจ อย่างพี่พ่อคงไม่หอม คนแรงน้ำไอ้ชอบช้ำตอนหน้าเสื่อมตาลำบากของในต มงคลกับผู้ใส่คนนั้น ความหมายมันความฝันยังมาคือศูนย์แค่น้องพ่ออยากหอบนาง อยากไปมา งานแต่งของเขาแต่ว่าเฮายังคือทบทวนคือนางนิ่งเย็น ตั้งใจให้ลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไงเราควรไว้พรให้เขา เก็บความเศร้าเอาไว้ภายในคิดมากก็อาจจะตายที่ความแพ้พ่ายเรื่องราว แม้เธอยังมีคำว่าสงสารช่วยมาประหารให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิงหรือเอามีดมาทิ่มแทงเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงขอจงสุขใจ อายของอายพังสลายเบิดค่าคือดังคนสิมาตัวเจ้าสร้างทำเปรียบดังน้ำไหลบ่ขึ้นหลังบ่มีทางหวนมาดังคือเขานี้สุขพี่น้องเขาฉลองงานดังไอ้เบิดแห้งอ่อนลาเป็นบ้าหัวโหนเสียงชนชนเขาโหเอิญควันแทบเป็นลมทันควัน เปรียบดังควัน ลมใจอาย ขอบคุณหลายเลยพี่น้องเด้อ